พาไปดูทุกชาวบ้านกันนะคะ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วที่โครงการก่อสร้างใหญ่ๆ ล่าสุดเป็นคอนโดนะคะ ก็มีไม่แน่ใจว่ามันเกิดความไม่ระมัดระวังหรือว่าหละหลวมในการก่อสร้างอย่างไร เพราะมันมีเศษก่อสร้างวัสดุต่างๆเนี่ยมันตกมันหล่นลงมา ใส่บ้านของประชาชนในชุมชนข้างเคียงคุณผู้ชม บ้านเขาร้าวบ้าง อันนั้นแตกบ้าง อันนี้เผลอๆหวิดจะโดนหัวบ้างเนี่ยนะคะ เขาก็ไม่ไหวค่ะ มาร้องเรียนเลยบอกว่าเอ๊ะทำไมเขตถึงไม่ดูแลเลยทำไมเจ้าของโครงการถึงไม่ระมัดระวังเลยนะคะ
อืม
มาดูร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ
บ้านเรือนประชาชนย่านบางรักนะคะ บางหลังเนี่ยมีอาการก็คือตัวอาคารร้าวเลย บางหลังมีเศษปูนนี่ค่ะเศษวัสดุก่อสร้างตกใส่นี่พื้นร้าวเลยนะคะ บางหลังเนี่ยก็กระทบไปถึงโครงสร้างอาคารเนี่ยแตกเป็นรอยเป็นทางแบบนี้ ทั้งหมดนี้เป็นผลที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้างโครงการคอนโดสุดหรูค่ะ ชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนมา 5 ปีแล้ว
โอ้โฮ
ที่ผ่านมาเคยรวมตัวกันไปแจ้งกับโครงการ แต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไข โดยหนึ่งในชาวบ้านที่เดือดร้อนชื่อคุณแชร์ คุณแชร์บอกว่าโอ้โหที่ผ่านมานะเดือดร้อนมากๆเลยผลกระทบของคนในพื้นที่เนี่ยก็มีอย่างเช่นลมที่สร้างคือพื้นที่คอนโดอะค่ะ
ค่ะ
มันเป็นการสร้างแบบผนังทึบหมดทั้งตัวอาคาร ไม่มีช่องลมผ่านเลยมันก็เหมือนไปกันืทางลม
อ ม
กันทางลม ลมก็ตีมาฝั่งพื้นที่ของคนที่พักอาศัย บางบ้านเนี่ยเอาผ้าใบมากาง แต่ว่าลมมันแรง ถึงขนาดพัดผ้าใบขาดก็มี
โอ้นี่ๆๆๆ
นี่บางทีนี่นะคะความแรงของลม บางทีคนเดินๆเนี่ยลมมันแรงมากนะผู้ชมบอกตัวปลิวเลยนะคะ
อืม
เศษฝุ่นเศษใบไม้ก็ปลิวมา ชาวบ้านก็ต้องดูแลตัวเองอ่ะ
โอ้โฮ นี่เหรอคะนี่ฝุ่นใช่ไหม
ใช่ฝุ่นมาเกาะแต่ว่าสายไฟยึกยักนี่ไม่เกี่ยวนะคะ <laughs> เป็นสัญลักษณ์กรุงเทพนะคะ แต่ระหว่างการก่อสร้างคุณผู้ชมก็จะมีการ ทำอิฐทำปูนตกหล่นใส่หลังคาชาวบ้าน น้ำรั่ว ไหลลงมาโดนข้าวของชาวบ้านเสียหาย ระบบที่จอดรถเนี่ยบางวันก็มีปัญหาเรื่องของเสียง ก็ทำให้ชาวบ้านเขานอนไม่หลับเลยเสียงมันดังมาก อยู่แบบทุกข์ทรมาน
โอ้โฮ
เขาบอกอยู่แบบระแวงด้วย หวาดผวาด้วย
อืม
ตอนนี้เนี่ยเรื่องไปถึงศาลปกครองแล้วค่ะ
ค่ะ
ผลกระทบจากโครงการนี้นะครับ มันจะมีหลักๆที่หนักที่สุดก็คือเรื่องแรงลมนะฮะเพราะว่าลมมันเนี่ยเวลาพัดมาไม่ว่าจากทางทิศเหนือหรือทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ พอมาเจอตึก ลมมันจะตีย้อนกลับเข้ามาฝั่งชุมชนฝั่งพระนครเลศทางนี้ทั้งหมดเลย เพราะว่าอาคารเขาสร้างเป็นผนังทึบทั้ง 4 ด้านสูงต้อง 70 เมตร ไม่มีช่องให้ลมผ่านเลย ลมเลยตีเข้ามาทางนี้ แล้วตีเข้ามาปุ๊บประกอบถ้าวันไหนที่ฝนตก ฝนก็จะสาดย้อนเข้าหลังคา ชาวชุมชนด้านหน้าเนี่ยจะได้รับความเดือดร้อนทั้งหมดเลยนะฮะแล้วระหว่างที่ช่วงก่อสร้างก็จะมีพวกเศษอิฐเศษปูน หรืออะไรตกใส่หลังคาทะลุฝนตกน้ำรั่วทำให้ข้าวของเสียหายไปเยอะเลย หลายหลังเลยครับ
อ๋อชาวบ้านเล่าให้ฟังเป็น part เลยอะกระแตคุณผู้ชมคะคือเริ่มเดือดร้อนกันตั้งแต่ก่อสร้างแล้วมาทุกทางเนาะเสียงจากการก่อสร้างฝุ่นควันจากการก่อสร้างไหนจะเศษอิฐเศษปูนที่ร่วงลงมาพอก่อสร้างเสร็จโอ้โหบังทางลมลมตีกลับมาอีกทางชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเยอะแยะมากมายอีกหนึ่งคนที่ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกันชื่อคุณแจ๋วคุณแจ๋วบอกว่าคอนโดเขาเคยจัดเวทีพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันแล้วก็รับเรื่องร้องเรียนรับร้องทุกข์จากชาวบ้านทุกครั้งที่มีการประชุมคุณแจ๋วบอกว่าดิฉันไปทุกครั้งเลยไปร่วมรับฟังด้วยแล้วก็ตั้งคำถามถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นทุกครั้งและก็ทุกครั้งเหมือนกันที่ได้รับคำตอบกลับมาจากทางคอนโดว่ารับทราบค่ะเดี๋ยวขอเวลานำเรื่องเข้าที่ประชุมคอนโดเขาทีนี้พอหลังจากรับเรื่องก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นไม่เห็นเคยมีการแก้ไขอะไรเลยทางคอนโดให้ดูแปลนนะคะโครงสร้างมาตลอดยืนยันกับทุกคนว่าจะไม่ได้รับผลกระทบจากแรงลมหรือว่าสิ่งต่างๆแน่นอนแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าเมื่อมีการตอกเสาเข็มทั้งลมแล้วก็บ้านหลายหลังเลยนะคะเริ่มทรุดตัวบ้านของเธอเองเป็นร้านเสริมสวยค่ะตัวกำแพงมีรอยร้าวน้ำเนี่ยซึมรั่วตลอดเวลาทำให้ลูกค้าที่มาใช้บริการระแวงค่ะนั่งทำผมกันไปก็กลัวจะมีอะไรตกใส่หัวด้วยโดยทางคอนโดนะคะจะส่งเจ้าหน้าที่มารับเรื่องแต่ก็เปลี่ยนเป็นที่ปรึกษาคนใหม่ทุกรอบเลยอะค่ะซึ่งรับแก้ไขเพียงแค่บางเคสเท่านั้นอย่างเช่นหลังคาที่มันมีอะไรบางอย่างตกใส่ก็มาสร้างให้ก็เปลี่ยนหลังคาให้หรือบางบ้านพื้นทรุดใช่ไหมคอนโดก็จะเอาเสามาค้ำให้บ้านจะได้ทรงตัวได้เพียงเท่านั้นเอง
มีเศษวัสดุตกลงมา อาคารตัวหลังคาทะลุเขาก็เปลี่ยนหลังคาใหม่ ตัวอาคารร้าวเขาก็เอาส่วนของ พวกอุปกรณ์มา เหมือนแค่ฉาบให้มันอุปกรณ์มัน ปกติเหมือนเดิม หรือแม้แต่โครงสร้างอาคารอย่างส่วนของข้างในที่ติดโครงการอ่ะมันถึงขั้นที่ว่าอาคารทรุด อย่างเมื่อกี้มีการเข้าไปตรวจสอบหลายหลายห้องทรุดไปหลายห้อง อันนั้นคือหนักเพราะว่าเขาอยู่ชิดใช่ไหมอย่างของพี่ มันทรุดช่วงที่แรก ๆ เลย แต่ว่ามีมาทำฟุตบาท มันก็จะไม่เห็นรอยแตกร้าวด้านหน้าของตัวบ้าน
ก็เรียกว่าแก้ค่ะ แต่ว่าแก้เป็นกรณีกรณีไป
ค่ะ
บอกทีก็มาทำให้ทีบ้านจะทรุดเอาเสามาค้ำแต่ว่านี่มันไม่ใช่ที่เรื่องที่ประชาชนเขาต้องการนะคะเขาก็อยากให้มีการแก้ไขแบบถาวรแล้วก็ชดเชยที่เหมาะสมด้วย
อืม ค่ะ
ไปสำรวจบ้านเรือนบริเวณนั้นกันค่ะคุณผู้ชม ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไป ก็บอกว่าชาวบ้านเนี่ยก็ออกมาบ่นกันเลยแหละ บอกว่าร้องเรียนไปแล้วก็ไม่มีใครสนใจ เจ้าหน้าที่โครงการก็เพิกเฉยนะคะ จนเรื่องถูกยื่นฟ้องไปที่ศาลปกครอง มีเจ้าหน้าที่เขตบางรักลงพื้นที่มาเมื่อเที่ยงวันนี้ คือเที่ยงวันนี้ก่อนนักข่าวมาแป๊บหนึ่งนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ตรวจสอบพูดคุยกับกลุ่มที่ได้รับผลกระทบค่ะ ก็รับปากไปบอกว่าจะแก้ไขให้ อย่างเช่นเรื่องของใบไม้ที่โครงการเนี่ยปลูกไว้ต้นไม้เนี่ยมันปลิวไปอัดอยู่ตามท่อระบายน้ำ เดี๋ยวส่งเจ้าหน้าที่มาเก็บกวาด แล้วก็จะตัดต้นไม้ของทางโครงการตามที่ชาวบ้านร้องเรียนด้วย ก็คือ
ค่ะ
เหมือนปลายทางแล้วอะค่ะเป็นเรื่องของต้นไม้เรื่องของอะไรที่สามารถทำได้เลย
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวทางเขตก็จะทำ แต่ทีนี้ต้องมาดูเรื่องของโครงสร้างอาคารด้วยไหม
ใช
ว่ามันเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
่
สร้างในพื้นที่ชุมชนแล้วเป็นตึกสูงขนาดนี้นะคะ
กับพื้นที่ชุมชน อีกคนที่ออกมาร้องแล้วเหมือนกันไม่ใช่ชาวบ้านในพื้นที่แต่ก็ออกมาร้องด้วยนะคะคุณศรีสุวรรณจันยานายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนไปที่ศาลปกครองในช่วงเช้าเมื่อวานนะคะไปยื่นฟ้องเอาผิดผอ.เขตบางรักเสียเลยนะคะรวมไปถึงผู้อำนวยการสำนักการโยธากรุงเทพและคณะกรรมการผู้ชำนาญการซึ่งทั้งหมดนี้เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องในการอนุญาตให้มีการก่อสร้างคอนโดนี้นะคะเพราะว่าระหว่างการก่อสร้างเศษวัสดุมันหล่นใส่หลังคาบ้านใช่ไหมคะแล้วก็ไปสร้างความเดือดร้อนสร้างความเสียหายต่อบ้านของชาวบ้านเขาด้วยแล้วก็มีการติดกระจกเป็นผนังโดยรอบอาคารแสงอาทิตย์พอมันตกกระทบปั๊บมันก็ไปสะท้อนกับกระจกลงมาที่บ้านของประชาชนตลอดทั้งวันรวมไปถึงมีการก่อสร้างปิดช่องทางลมเวลาเกิดลมแรงเวลามีพายุบ้านเรือนชาวบ้านเสียหายอย่างที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังกันเมื่อครู่นี้ค่ะคราวนี้มาฟังเสียงคุณศรีสุวรรณหน่อย
ผู้ประกอบการก็อาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องสมัยใหม่เป็นเทคโนโลยีใหม่ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายลดคอสลงไปด้วยนะ แต่ที่สำคัญเมื่อตึกไม่มีช่องระบายลมเนี่ย ปรากฏว่าเวลาเมฆฝนมาหรือเกิดลมพัดแรงมาเนี่ย มันก็จะทำให้ แรงลมเนี่ยม้วนตัวลงมานะฮะทำให้คนที่อยู่พื้นระดับล่างพื้นดินเนี่ยบ้านเรือนก็เสียหาย เพราะว่ามันจะไปกระทุ้งให้หลังคาบ้านเนี่ยเปิดออกทำให้เกิด กระเบื้องหลังคาเนี่ยแตกหักเสียหาย นี่ก็เป็นความทุกข์อีกประการหนึ่งของพี่น้องชาวชุมชนซอยพระนคเรศครับ
เนี่ยค่ะ ชุมชนพระนคเรศเขามาร้องกับคุณศรีสุวรรณนะ เพราะว่ามันไม่รู้จะหาใครมาเป็นที่พึ่งแล้วอะค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีการบ่นมาอย่างเช่นเรื่องของระบบที่จอดรถที่บอกไงว่าเสียงมันดัง
ค่ะ
มันเป็นระบบที่จอดรถอัตโนมัติ
อ
พอเวลามีรถืเข้าออกทีก็จะมีสัญญาณเสียงเตือนทีนะคะ
ม
อันนี้แหละสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับพี่น้องในพื้นที่มากๆเลย
อืม
บางครั้งอะเครื่องเสียมันค้างอะมันร้องดังยาวต่อเนื่องเลยบางทีเสียดึกๆอย่างเงี้ยชาวบ้านเขาหลับเขานอนกันไม่ได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความทุกข์ของชาวบ้าน แต่คุณศรีสุวรรณมองว่าทำไมกทม.ทำไมเขตบางรักจึงไม่ใส่ใจไม่ดูแล ที่ผ่านมาก็มีการคุยกันมาตั้งแต่ก่อนก่อสร้างแล้วนะคะ ทางคอนโดก็มารับเรื่องนี้ไปแต่ว่าเรื่องก็เงียบนะคะ จนสร้างเสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชม 4-5 ปีแล้วเนี่ยนะชาวบ้านเขาก็เลยต้องเอาเรื่องมาร้องกับคุณศรีสุวรรณนี่แหละค่ะ
อืม ค่ะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย